ดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เทหินครับ งานหินคลุกของเราครับ นี่ อู้น่าจะเป็นรถสาวแคทครับมาข้างหน้าครับ หลบก่อน ไปพามันออกก่อนไป อู้ สวัสดีครับสวัสดีครับ มากับไผนั่น ไปเข้าซอยหน้าครับ ขับเบาๆครับฟังเสียงไปเคลิ้มๆนะครับเนาะ เปลี่ยนซอยเข้าครับ มาเข้าซอยอีกเส้นหนึ่งครับเมื่อวานที่เข้าไป ที่พากันเข้าไปเมื่อวานน่ะทางเริ่มเละแล้วครับก็เลยเปลี่ยนซอยเข้านะครับนะ มาดูกันว่า มันจะโหดไหมงานนี้ มันจะเข้าได้ไหมนี่ อู้ มีตำรวจด้วยครับ FC มาหาผมหรือเปล่าวะ รถตำรวจมารอแล้วครับ เทตรงไหนมันวะ ไอ้แมนนั่งมาข้างหน้ามันถามกูว่าเทตรงไหน โอ้ยอ้วนเลย ไอ้หิ้งไอ้ฮะ อู้แข็งดีครับเส้นนี้ ใช้ได้เลยครับนี่ มาไงนี่ ทางแข็งมากครับ โอ้รอบนี้สบายครับทางแข็งเลย สายแบกครับ อ่ะมาชมทุ่งนาสีเขียวบ้างครับนี่ ตับตุดเบาฮีงครับ ว้าคอนี่ลั่นมากครับ แต่เราลั่นในทุ่งนาครับย้ำว่าเราลั่นในทุ่งนาครับ ไม่มีบ้านคนนะครับ ในหมู่บ้านเราก็ขับเบาๆครับเพราะว่ารถน่ะ มันขับดังได้และก็ขับแบบไม่ดังได้ครับมันแล้วแต่คนขับนะครับบอกเลยไม่ใช่ว่ารถดังจะดังตลอดไม่ใช่ครับ มันอยู่ที่คนขับ มันจะดังมากๆก็ต่อเมื่อมันขึ้นโนนนะครับขึ้นโนนขึ้นเขาครับ พวกนี้ก็มีดังบ้างครับแต่ถ้าตรงเนินตรงเขามันอยู่ตรงหมู่บ้านเราก็เบาๆครับใช้เกียร์ต่ำเอา แล้วก็มาเบาๆไม่ต้องรีบนะครับ ก็ทำไงครับรถเราใจมันรักเนาะอยู่ทุ่งนาครับชอบในเสียงนะครับชอบในเสียงท่อครับหม้อใหญ่นะครับผมนะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับนะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ไม่ไพเราะสนอหูนะครับนะก็ต้องกราบขอประทานโทษด้วยครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ขับแรงครับขับเบาๆนะครับ อย่างที่บอกไปเนี่ย โอ้ อาฮิงจะพาผมไปจมไหมเนี่ย โอ้โหดูทางว่ะพี่น้อง ดูทางว่ะ ไปได้ไหมนี่ โอ้ เป็นทางดินนะครับแบกมาด้วยครับนี่ แต่มันแข็งครับแต่มันลื่นนิดนึงนะครับนะ โอ้โหดูทางว่ะพี่น้อง โอ้โห ใครมาล้างนี่อาจล่วงได้ครับ เดี๋ยวให้ FC ดูสภาพล้อครับ ทุกมาเลยครับโอ้โห ดูทางครับ เละตุ้มเป้หมดเลยครับ มาใครมาหลังก็ ไม่รอดก็ล่วงปะ โอ้ ดูเห็นนะเฮีย ถอยมาถอยมาใช่ไหม มันลื่นครับมันโดดไม่ได้ครับ ถอยมา ถอยหลังมา ถอยหลังมา ไป ไปไป มันเลี้ยวมาได้ มันเลี้ยวมาได้ ได้งานเลยครับเป่าหิง เลี้ยวไม่ได้ครับนี่มันปัดครับเห็นไหม มันจะตกทุ่งนาแล้วดินแถวนี้นี่อู้ลำบากครับ ถอย ดูป่าเราทำไงครับเนี่ย เจ้าสมอเราก็นู่นจอดรอครับ จอดรออยู่นู่นเนี่ย อันตราย เออ แล้วมันถอยมาดิ เลยเลย เออเนี่ย หักซ้ายมา อีกอีกอีกซ้ายมาอีก ไปไปยาวไป ปอ แม่นบอกมันหักซ้ายมาอีกเด้อ ยกอีก ยกอีก เทยากครับล้อมันลื่น ไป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 เลยไปเลยไปเลย โอ้ ไอ้ยิง หาเรื่องเลยตกถนนซะเนาะ เลยไปเลยแม่น ไปเลย